สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมิวอีกครั้งหนึ่งในรายการรักโลกกับ
สวัสดีครับ
OKLIN นะคะ วันนี้หมิวอยู่ในงานแสนสิริ Winter Market Fest มาเดินคนเดียวก็จะดูน่าเบื่อไปหน่อยเลยไปชวนเยนี่มาด้วยอีกคนนึงนะคะ
แล้วไม่บอกผมก่อนดูเดี๋ยวแต่งตัวมาเหมือนคนขับรถให้พี่เลย
งานเนี้ยเขาเน้นเรื่องการรักโลกความยั่งยืนคือเหมือนกับว่าใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันมาก
ครับ
แม้กระทั่ง backdrop ในงานเนี่ยมีต้นไม้ แล้วก็มีแบบทำมาจากวัสดุธรรมชาติ ดูสิ ดูกระโจมสิก็เป็นแบบใบไม้ธรรมชาติเสร็จงานมันจะได้ไม่เป็นขยะไม่เป็นภาระกับชุมชน
โอ้จริง ครับ
ในงานมีอะไรบ้าง ไปฉันจะพาแกไปเดินเล่นไป
ใช่งานอย่างนี้ OKLIN พลาดไม่ได้แล้วเนี่ยถืออะไรมาเนี่ย
เป็นของ souvenir สำหรับ partner เขามามอบให้ไปดูซิมันคืออะไร
แกะ อะไรอ่ะ
นี่แค่เห็นเนื้อก็รู้แล้วเนี่ยว่ามาจากพลาสติกรีไซเคิลกล่องไว้ใส่ของกระบุกกระบิกใส่
ครับ
cotton bud ใส่ต่างหูอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้
OKLIN มาทำอะไรงานนี้
กำจัดขยะกันในงาน
งานไหนที่เป็นงานแบบคนเยอะเป็นงานรักโลกนี่ OKLIN ไปหมดเลยนะ
คำว่ารักโลกมันก็แบบต้องคู่กับ OKLIN อยู่แล้ว
เป็น
ใครมาคอมเมนต์แบบว่าคอมเมนต์ที่น่ารักที่โดนใจพวกเราในคลิปนี้
ใช่
เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปแล้วก็จะแจกอันนี้ไปเลยนะคะอะไรอย่างงี้
เอาง่ายๆอ่ะคอมเมนต์เอาใจ OKLIN อ่ะ
สองคอมเมนต์นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้อันนี้ไปเลย
ครับ งั้นไปดูบูธเราหน่อยดิกำลังถ่ายรายการแต่มีคนสนใจผลิตภัณฑ์ไม่เป็นไร
กำลังอ่านรายการอยู่ มีมีคนสนใจมากมาต่อรองราคาระหว่างทาง
พี่ไป present ก่อนผมอัดรายการเองมีลูกค้าสนใจเพราะว่าตอนนี้เครื่อง OKLIN นะผมใช้คำว่าเป็นถังขยะไฮเทครักโลกเลย
ราคาที่พี่บอกคือราคาอะไรคะ จุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันต้องใช้อากาศในการย่อยยินดีมากเลยค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ มาถึงก็ขายได้เลยอ่ะ
เอ้าเขาคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วไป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 เสียเวลาไป
OKLIN ไม่มาไม่ได้ไปดูต่อ เสียเวลาอะไรเมื่อกี้ที่เห็นขายของนะขายใหญ่เลยรายการถ่ายทีหลัง แต่วันนี้พี่หมิวบอกว่าเดี๋ยวเดินเลยนะแล้วเกมซื้อเลยเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์ให้งานอ่ะ
โอเคได้เดี๋ยวฉันหักจากค่าตัว
อุ้ยพอหรือเปล่าวะดิ ไง
Handmade reuse paper bead jewelry มันคือกระดาษรีไซเคิลใช่ไหมโอ้ นี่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  อุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะค่ะ
น่าจะอยู่บูธนี้แล้วแหละน่าจะไม่ไปไหนละมีอีกหลายบูธเลยงานยาวเป็นโลเลย
หนักหนักใส่ลืมลืมถ่าย เพราะเขารักโลกไง
ใช
ฉันก็เลยแบบว่าต้องสนับสนุนเห็นไหมคะ
่
product รักโลกดีไซเนอร์ไทย
นี่แหละครับว่าเวลาเรามาถ่ายรายการเนี่ยประมาณหมดกับค่าช้อปปิ้งมากกว่า production อีก
ร้อยห้าสิบบาทอ๋อ
น่ารักมากอันนี้
โอเค เอาเสียตังค์อีกแล้วอ่ะ
เห็นไหมคนจะซื้อจะเริ่มต้นประโยคได้ว่ามันเป็นยังไงหรอขอดูหน่อยสิ
อ๋อ โอเค คือแม่แม่นะคะ แม่แม่ฟังไว้เลย นี่เขาขายสีน้ำกับสีเทียนที่ไม่ใช้ chemical เป็นสีน้ำกับสีเทียนที่ทำมาจากธรรมชาติล้วน
บูธเนี้ยเข้าทางผมบ้างบูธของกินข้าวแห้งหอยนางรม ชามที่ใช้ก็จะไม่ใช่พลาสติก่เห็นไหม
อานี่ก็จะเป็นชามที่เป็นแบบกระดาษชานอ้อย ซึ่งชามที่เป็นกระดาษชานอ้อยตัวนี้สามารถที่จะย่อยสลายในเครื่องของ OKLIN ได้ด้วย
เจอเพื่อน
<laughs> เขาเจอเพื่อน
น่ารักมาก
โอ้ น่ารักมากเลย
เจอเพื่อน
ฮัลโหล
คุยกับสุนัขได้ด้วย
ฉันเลี้ยงอยู่ที่บ้านฉันมีเลี้ยงอยู่
อ๋อเหรอ
อึน้องหมามันสามารถใส่เครื่อง OKLIN ได้ด้วย เวลาเขาอึนะคะ เราก็เอากระดาษทิชชู่ไปจับอึเขา แล้วก็โยนทั้งทิชชู่และอึลงไปในเครื่องเลย
ครับ
วันรุ่งขึ้นก็กลายเป็นปุ๋ย ตักไปใส่ต้นไม้เลยจบ
อืม โอ้โห
เก๋ปะล่ะ นี่คือเมนูข้าวแห้งหอยนางรม
ข้าวแห้งหอยนางรม
อร่อยปะโอ้ขนาดลำบากการกินก็คือแบบลืมความลำบากไปเลยพอเจอรสชาติอย่างนี้
อร่อยมาก
อือหือหอยละลายในปาก
พอให้ชิมถือให้ไปไปร้านอื่นต่อ
รส เขามีพาเลทในงานด้วย
มาถูกที่เลยนะ ที่นี่สร้างขยะเยอะกรุงเทพนี่ก็สร้างขยะวันละหมื่นตันนะ
อาจจะเห็นเนาะว่าเรามีถังขยะแยกขยะเศษอาหารออกมาจากขยะทั่วไป
ครับ เอาไป process ต่อง่ายไปคัดแยกทำรีไซเคิลทำเชื้อเพลิงอะไรได้ง่ายขึ้นเราต้องดูแลโลกให้ดีขึ้นนะช่วยโลกคนละเล็กคนละน้อยแต่รวมแล้วมันก็เป็นก้อนใหญ่ได้ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เมืองดีขึ้น
ได้ค่ะ อืมขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณหมิวขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เจอเจอคนดังฮะคุณเคน THE STANDARD
ครับ
สวัสดีค่ะคุณเคน
อันนี้กินอะไรครับเนี่ย
เออนี่
คุณเคน
วันนี้มาทำอะไรคุณเคนมาเดินงานอย่างนี้
มาเดินเล่นครับนี่มันเป็นพวกของรักโลกเยอะเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
มันเป็นของแบบพวกความยั่งยืนเยอะก็ดีครับ
ครับ
อืมก็เลยเป็นที่มาเราคือรายการรักโลกกับ
เออ
OKLIN เรามาถ่ายเครื่องตัวที่หมิวเคยคุยกับคุณเคนเครื่องย่อยขยะเศษอาหารเป็นปุ๋ย
ครับ
อ๋อ
อืม
ก็คือขยะทั้งหมดเลยในงานนี้
นะคะ
ใช่
ที่เป็นเศษอาหารจะถูกกำจัดด้วยเครื่อง
อ๋อ
OKLIN ซึ่งเรายกเครื่อง
ถูก
อ๋อ
มากำจัดที่นี่เลย
ครับแล้วอย่างคนคนนี้ถือว่าเป็นขยะ
อันนี้ขยะสังคมค่ะ
เออขยะสังคมกำจัดไม่ได้ครับเคนเดี๋ยวเราปล่อยเคนไปเดินตามสบายสไตล์
ค่ะ
ได้
สไตล์เขาดีกว่าเนาะ
เอออย่าไปกวนเขานักเลย
เออแหมสัมภาษณ์เขาไปตั้งนานเพิ่งมาบอกอย่าไปกวนเขา
ดูแบบเขา
แล้วก็ชาบางตัวเด็กสามารถทานได้ด้วยเพราะว่าไม่มีคาเฟอีนครับ
โอ้
หลังจากโซนของกินมาถึงอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทิ้งขยะประมาณ หกเจ็ด จุดนะคะทางแสนสิริก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องการคัดแยกขยะแล้วก็การกำจัดขยะให้ถูกวิธีด้วยปีนี้ OKLIN เราก็มาเป็น partner ในการช่วยกำจัดขยะลองมาดูกันก่อนว่าเราแยกกันยังไงนะคะถังเศษอาหารนะคะนี่พอกินเสร็จปุ๊บขยะเศษอาหารก็มาทิ้งลงถังสีน้ำเงินแล้วภาชนะเหมือนกับอาจจะชามที่เหลือแล้วก็ใส่ลง ขยะเหลือทิ้ง ขยะรีไซเคิลเนี่ยเราก็จะมีพวกขวด หรือแม้กระทั่งกระป๋องที่เป็นเครื่องดื่มเสิร์ฟในงาน ก็จะกำจัดใส่ลงเครื่องนี้แล้วก็จะถูกนำไปเข้าระบบรีไซเคิล
ครับ
เศษอาหารเนี่ยเราก็จะเอาใส่ลงเครื่อง OKLIN ซึ่งเรามีเครื่องตัวใหญ่ที่เป็นเครื่องอุตสาหกรรมอยู่ที่นี่
ครับ
พอกำจัดแล้ววันรุ่งขึ้นก็จะกลายเป็นปุ๋ย เราก็จะนำปุ๋ยส่งมอบให้กับทางแสนสิริเขาก็จะไปใช้ปลูกบำรุงต้นไม้ใน
ครับ
Sansiri Backyard ต่อไป ซึ่งมีพันไม้เยอะแยะเลยอยู่ที่อยู่แล้ว แล้วก็มีการปลูกผักด้วยนะคะ มันจะกลายกลับมาเป็นผักใหม่ที่สามารถนำมาทำกับข้าวได้ทำมาเป็นอาหารจานใหม่
เอาอีกแล้ว
อืมค่ะ
เปลี่ยนลุคอะ
โอ้ยดูเป็นคนรักโลกขึ้นมาทันทีเลยเกม
เพิ่งรู้เลยว่าผู้ชายรักโลกมักจะดูดีขึ้น
โอ้ย อ่าและนี่เราก็มาถึงแสนสิริ Backyard
เมฆบนฟ้านั้นจูบน
ที เจ็ดเจ็ด Community ซึ่งตรงนี้เขาก็จะจัดข้างในเป็นสวนนะคะ มีหลายโซนเราไปดูกัน
คือแบบต้องมาเดินอ่ะ ถ้ามีโอกาสต้องมาเดินงานเนี้ย น่ารักมาก
เนี่ยอันนี้ก็เป็นโซนแบบว่า organic herb ตอนกลางวันมันก็จะเป็น feel แบบว่าเหมือนอยู่ในสวนธรรมชาติ แต่พอกลางคืนมันก็จะเป็นแสงตกแต่งประดับ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเด็กเล่นเล็กๆสนามหญ้าอากาศดีมากเลย อันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้เป็นมินิคอนเสิร์ตนะ อันนี้เป็นโซนแบบปิกนิกของ Family อ่า
ใช่ เจอจุด OKLIN อีกแล้ว
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ OKLIN มาย่อยขยะให้ในบริเวณสวนนะคะ น้องเขาก็จะให้ข้อมูลหมดเลยว่าขยะเศษอาหารเทลงถังที่เป็นขยะเศษอาหาร เป็นยังไงงานนี้
งานในวันนี้ดีมาก คือแบบอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาเดินอ่ะ ถ้าคุณได้สัมผัสธรรมชาติจริงๆ มนุษย์กับธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้ แล้วจัดงานออกมาได้แบบดีด้วย
ใช่ ใช่เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเลยเนี่ยแล้ววันนี้ก็อากาศเย็นแบบสบายมากเลยด้วยนะคะ
ครับ ใช่
แล้วแบบที่เป็นงานที่แสนสิริตั้งใจให้เป็นงานรักโลกไม่ทำลายโลกไม่ปล่อยขยะให้ไปเป็นภาระของชุมชนนะคะ
ครับรักโลกมากขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนาะแต่งตัวแล้วดู
แต่ใส่เสื้อเลย
ตอนนี้มืดแล้ว เราสองคนขอไปฟังดนตรีก่อนดีกว่าเป็นการฟังดนตรีแบบในสวนนะ
เตรียมพร้อมไปแดนซ์
ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะครับ
ใช่
แล้วพบกันว่ารักโลกกับ OKLIN อี พี หน้าเราจะไปที่ไหน
ค่ะ
นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ
บ๊ายบาย